แก่แล้ว
ถึงเวลาของคนแก่แล้ว
นะฮะ ถึงเวลาของยุคใหม่แล้วพี่ เมื่อกี้เราก็ลุ้นเกือบเราก็ลุ้นเกือบตายเอ๊ะว่าคุณปู่ของเราจะลมถึงไหม
ยุคใหม่
เออ
จะเป็นลมกลางเวทีไหม
ลมจะหมดไหม
เดี๋ยวนะ ยุคใหม่เด็กเดี๋ยวนี้เขากินนมกันบ้างเปล่าวะพี่ เขาอยากรู้
กินกิน
ก็นั่นน่ะสิ
อีกคนนึงไม่รู้ ไม่รู้เขากินหรือเปล่า
ไม่รู้นะพี่ตัวจริงนี่อาจจะสูงไปเท่าแต่ในรูปเนี่ยนี่เท่าเทียมนะจ๊ะ
ไม่คือ จริงๆแล้วมันไม่
ก็ดูเขาตัดขาสิ
อายด้วยนะ
อยู่ที่นม
อะไรพี่อยู่ที่อะไร
มันอยู่ที่กรรมพันธุ์
พี่ด่าพ่อแม่ลิศ พี่
ผมไม่เกี่ยว
พ่อแม่ลิศอยู่บ้านดีๆฮะ
ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวผมไม่ยุ่งด้วย
ไม่ใช่ความหมายคือว่า
ผม
ไม่อยากจะเล่นใหญ่
ผมมีกฎ ไม่เล่นบุพการีใคร
มาก ไม่ใช่เราจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่สิ่งที่ผิด
อ่า
คือสิ่งที่เขาได้เนี่ยคือความสูงที่น้อยลงแต่ความฉลาดเขาสูงขึ้น
ใช่ อ๋อ
ไม่งั้นเรียนหมอไม่ได้หรอกถูกไหมถามเก่งสิ
จริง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  จริง อ่า
แต่ของพี่ก็มีแบบสิ่งที่ขัดสิ่งของพี่ก็มีสิ่งที่ขัดแย้งเหมือนกัน
ยังไงอะไร
ครับ
พี่ได้ความสูงมาเยอะ
ครับผม
อ่า
แต่พี่ไปสั้นตรงอื่นหมดเลย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เปิดเลย
อะไร
เปิดเลย
คุณผู้
ยังไง
เปิดเลย
ชมครับ เดี๋ยวก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าเขาไปมองกันแล้วกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ผมไม่รู้จริงๆผมไม่รู้
ไม่คือจริงๆเนี่ยผมว่าริทไม่น่าจะเห็นนะอย่างสมมุติถ้าเข้าห้องน้ำเนี่ยยืนฉี่ใช่ไหม
อ่า
มันน่าจะมองเห็นนะปกติ แต่ริทนะ ลำบากนิดนึงตอนยืน
อะไรอ่ะ อ๋อ
ตีความมาเองตีความ
ฉี่
ก็เยี่ยวโถอุ้ยก็ฉี่โถเด็กไปสิ
เอง
ไม่พอแล้ว
ไม่
เริ่มแล้ว
เฮ้ย
กลับขอโทษ
พี่มาเคลียร์กันก่อน
แทนคนแก่ทั้งสองคนด้วยนะครับ
โอ้ยไอ้นี่
ไม่เป็นไรเราถือว่าผู้อาวุโสให้พรเด็กแล้วกันนะครับเราจะไม่ถือโทษโกรธกันเมื่อกี้เขาร้องเพลงแบบออกแนวลูกทุ่งไปนิดนึง
อ่ะ ถูก
เราเป็นเด็กรุ่นใหม่พี่
ใช่
เราจะ modern นิดนึง
โมเดิร์นนิดหนึ่งเพลงนี้มีแรงจูงใจมาจากเดอะสตาร์8อีกแล้ว
ใช่ จริงเหรอ
เพราะว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยเชียร์ แกงส้มเชียร์แคนเชียร์ เราก็เลยเห็นว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่เนี่ย เป็นคนใจง่าย
อะไรนะ พี่มายังไงวะ
ฟังสักนิดหนึ่งไหม
พี่นัดกันก่อนเด้ อ่ะตอบพี่สาธยายต่อไป
ฟังสักนิดหนึ่งไหม จบแล้วไง
เอาแล้ว
จบไปแล้ว
คุณน้องตามไม่ทัน คุณน้องงงอยู่
การที่ใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าคุณน้องคืออะไร
อ้าวก็เป็นเด็กไงคุณน้องก็เรียกแทนคุณพี่
คุณพี่คุณน้อง
ใช่คุณ น่ารักดีออก
พี่ไม่น่ารักด้วย ร้องเพลงเถอะ
ไปร้องเพลงดีกว่าเพลงนี้นะครับขยับได้เต้นได้มาโยกด้วยกันนะครับชื่อเพลงอะไรนะ
คนใจง่าย
ครับ
เขาบอกว่ามือใครยิ่งสูงนะ ยิ่งร่ำยิ่งรวย มือใครยิ่งต่ำตีนกายิ่งมา
ใจเธอจำได้ ใจเธอจำได้ ที่เธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี เอาโยกหน่อยแล้ว บางทีเธอจะใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็ตามใจก็ยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง
พร้อมกันเลย
อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้เคลิ้มตลอดจะเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง แฟนคลับริทเนี่ยโยกเต็มเลยนะแฟนคลับพี่แอมก็โยกเต็มเลยแฟนคลับพี่รุจไหวหรือเปล่าครับ
ว่าไง
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกหรอกอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เธอตลอดจะเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ขอเชิญดูพี่แอมโชว์สเต็ปครับ หกกบครับ 5 6 กบ
ขอเชิญดูริทโชว์สเต็ปครับ
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้เธอตลอดจะเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าดาดา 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 จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าดาดา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่ เด็กสมัยนี้เวลาเขาร้องเพลงเขาทำหกกบกันแล้วอะพี่ เออพี่เราทำอะไรอยู่
ขึ้นมาบนเวทีขึ้นมาบนเวทีก่อนเพราะรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้น
ขึ้นมาทำบนเวที
แต่พี่รุจทำไม่ได้นะท่านี้
ทำไมอ่ะ
ข้อเข่าอาจอักเสบได้
อ๋อ
นะฮะทุกวันนี้หมอห้ามกินปีกไก่
ทั้งเข่าทั้งศอกทั้งเอวเลยอ่ะเออ
ใช่ อาการเขาหนักแล้วนะฮะ
ครับ
เป็นโรคเกาต์อยู่ เมื่อกี้ร้องสองเมื่อกี้เต้น